เอาละครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณก็อยู่กับผมก้องซ่าครับ Channel ในเกม Spider-Man ครับผมตอนนี้เรากำลังจะมาต่อจาก part ที่แล้วเลยครับ แป๊บนึงโอ้ยแป๊บนึงโอ้โห จะรีบไปไหน
You're after the wrong guy!
อุ้ยเกือบต้องอุ้ยโอ้ยโดนยิงโหมันไวอ่ะมันมาไม่ทันเลยแป๊บนึงอ้ายอย่าเดี๋ยว โอ้ยโดนยิงจนได้ ยิงอะไรกันนักกันหนา แป๊บนึงโอ้โหระวังระวัง
These guys won't let up!
ลงไปนั่นแหละพวกอย่ามายุ่ง วิ่งหลบอย่างเดียวอ่ะ นั่นแหละถีบมันลงมา
That was close.
เกือบไปแล้วอู้นั่นแหละอู้ถีบ ระวัง วิ่ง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 ไปเอาวิ่งดิเก็บใจเออนั่นแหละไปเร็วเข้าพวกเราต้องรีบจัดการมันซะ เฮ้ยย่าหลบก่อนเฮ้ยจับเอ้ยไม่ได้โดนหรอกนะโอ้ย
I don't have time for this.
นั่นแหละโอ้ยเจ็บจัง อย่า
Don't stop now, Spidey.
แป๊บเดียวเองไม่ใช่เรื่องยาก แค่ต้องระวังไอ้เจ้าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเพราะมันจะมีทั้งการปล่อยจรวดแล้วก็ยิงรัวๆเนี่ยดูดิโดนยิงไปกี่นัดแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะหัวไปไหน โอ้ยจะตายอยู่แล้ว โอ้ไม่ไหวไม่ไหวยากจังไอการหนีเฮลิคอปเตอร์เนี่ย จะมีอะไรยากกว่านี้ไหม ต้องรีบแล้วโอ้ยเกือบไป
Whoa! It wasn't me!
ระวังดีระวังให้ดีโอ้ยโอ้ยอย่ายิงอย่ายิง ระวัง เรียบร้อยครับ ไปซ้ายดีกว่า
These guys are relentless.
อุ้ยเกือบไปแล้ว โอเคมา checkpoint
I'm already at full health.
อ่ะโดด
Lost him, base.
หาที่หลบเร็ว
You're mine, wall crawler.
เมื่อยิงไม่โดนหรอก
Taking the shot, base.
แต่เวลาต่อเนื่อง ควรไป ทางไหนทางนี้เหรอ
Don't stop now, Spidey.
ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ดีอะโดเอ้ยพลาดไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เอาใหม่ เนื่องจากมันผิดพลาด
Lost him, base. Taking the shot, base.
เฮ้ยด่านเนี่ยยากสุดแล้วมั้งสำหรับผมเนี่ยจะ ผ่านก็คงผ่านได้ยากมาก
Negative on shot. Like shooting fish in a barrel.
ระวังให้ดี นั่นแหละพวกโดดเลย
Don't stop now, Spidey.
อุ้ยเร็วเข้าเร็วเร็ว เฮ้ยผิด เอ้ย เกรียนจริงๆ นี่ตายสิ โอ้ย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 ขึ้นมาเมื่อกี้เกือบโดนยิงแล้วเนี่ย
Whoa! Wasn't me!
โอ้ยยิงอะไรนักหนา ยังไงรอบนี้เราก็จะไม่ยอมแพ้ครับผม แม้มันจะยากแค่ไหนเราก็ต้องฝ่าฟันไปให้ เฮ้ยเกลียดมึงจริง
Whoa!
เจ้าไม่มีทาง
Wasn't me!
ยอมแพ้ เอามีโฆษณาวูล์ฟเวอรีนอีกเพิ่งจะเห็นนะเนี่ย แต่ยังไงเราก็ไม่ยอมแพ้เงื่อนไขเราคือห้ามยอม เอ้ยมันจะยากอะไรขนาดนี้
Whoa! It wasn't me!
เกรียนจริงๆ เฮ้ยเอาล่ะต้องเอาดีๆครับเราต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเฮ้ย เฮ้ยนั่น แหละดีมาก
These guys are relentless.
ไปสวยนั่นแหละดี ข้ามไป ระวังให้ดีโอเค checkpoint เอาละโดนลบ
Lost him, base. Like shooting fish in a barrel. Taking the shot.
ยิงอะไรโดนนักหนานะเลิกดีได้แล้ว ตรงนี้แหละคือต้องดูก่อนว่าจะผ่านยังไง
Don't stop now, Spidey.
เฮ้ย นั่นแหละรีบขึ้นขึ้นขึ้นอุ้ยเกือบไป อุ้ยอย่างนั้นก็ไม่ตายแล้วกว่าจะผ่านได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว
I'm innocent!
จะยิงมั่ว โดดลงแล้วนะโอ้ย
I can't waste time.
ระวัง น่าเขาจะไปผ่าน เฮ้ยระวังอย่ายิงดิเฮ้ยเออนั่นแหละ ไปพวกไป อุ้ย
Move it, move it, move it! I don't have time for this.
โอ้ยมันจะยิงอะไรกันนักหนาเนี่ยขี้เกียจเกียร์มันจริง ระวังอย่ายิงมั่วอย่ายิงมั่ว เฮ้ยต้องระวัง ระวังไม่ได้ยิงหรอก เอ้ยระวังเกือบโดนแล้วเปิดแล้วไง ไปละขึ้น นั่นแหละระวัง ระวังให้ดีอย่าโอ้ย ขึ้นสิโอเคเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับเราจะไม่เสี่ยงไปสู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวัง ยอมไปก็ได้วะ เฮ้ยระวัง นั่นแหละระวังโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งโอ้ย
I don't have time for this. Man, Mary Jane was right.
กำลัง ยุ่งอยู่
I should have stayed home today. Whoa!
ระวังเกือบไปเกือบไปท่านผู้ชมครับเกือบไปแล้วครับ โอเคไปด่าต่อไป นั่นแหละดีมาก
Nowhere to go but up.
เรามาเจอจุดนี้อีกแล้วไม่รู้เหลือเกินว่าจะ ทำไงต่อ
Enough with the shooting already!
Iron Walk
I don't have time for this.
แหมเมื่อกี้มีการขัดข้องโดยการพ่อแม่มาให้อาหาร <laughs> มันหิวดิมื้อเช้ายังไม่ได้กินเดี๋ยวจะไปข้างนอกแล้ว ต้องรีบจัดการแคสเกมให้เสร็จ มาต่อดิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้ย แป๊บหนึ่งฮะโอ้ยเอ้ยอยู่นี่เองทีไป ระวัง โอเค ดี
How tall is this thing?
อย่า
I'm already at full health.
โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง กำลัง หาทางไปอยู่เนี่ย
Looks like that crate's the only way out.
ตรงนี้แหละคือจุดสำคัญห้ามพลาดเรียบร้อยครับ ล่วงไปแล้วแล้วไงเรามีตึกให้ <laughs> เมื่อกี้แอบบั๊กอะไรหรือเปล่า นั่นมีบั๊กตกอีก ข้ามได้ไหมเนี่ย อีกแล้วดูมันทำ <laughs> ดูมันทำ ดู จะผ่านไหมเนี่ยรอบนี้ จะตอดเพราะตก กดคัดซีนข้ามแม่งก็จบเรื่องแล้วยังจะมานั่งรออะไรให้ตาย คงไม่คิดจะเสียเวลามานั่งรอกับจุดความ ระวังโอ้ยโอ้ยเกือบไปนั่นแหละ ดีมากพวกทำได้ดีแล้วเจ้าทำได้ดีมาก
Monsters infest sewers.
เดี๋ยวเข้าแล้วเข้านั่นแหละ
Yeah, right.
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละดีมาก นั่นแหละนั่นแหละดี มากพวกทำได้ดีแล้ว
I don't have time for this.
ตอนนี้เราต้องไม่พลาดครับ วิ่งไปธรรมดาพอ
Keep moving, Spidey.
พึบจึ๊บ โดดลงล่างก่อนดีกว่า เอ้ยอย่าไม่ต้องมายุ่ง นั่นแหละ อยู่เฉยๆไปเราจะไปเส้นชัยแล้ว เฮ้ยยิงทำไม เฮ้ยนี่แหละ
I can't waste time.
นั่นแหละเสร็จแล้วไป เฮ้ยระวังเกือบไปแล้ว เลือด จะตายยังเนี่ย เฮ้ยนั่นแหละเราต้องข้ามต่อไป โอ้ยยิงจังได้ยิงจูได้
Keep moving, keep moving.
โอเคนั่นแหละระวังเอ้ยเอ้ยระวังระวังระวังโอ้ยโอ้ยโอ้ยพาเข้าไปก่อนนั่นแหละ
I don't have time for this.
เกือบไปแล้ว เฮ้ยโดดขึ้นเรียบร้อยครับไปเส้นชัยอยู่ข้างหน้า เร็ว นั่นแหละเอ้ย วิ่งหลบวิ่ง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 แบบ professional หลบได้ Matrix มาก อ้าวสวยเข้าแล้ว
Hey, you gonna pay for that tower?
โชคดีนะเว้ยอย่ามาไล่ล่า เราเฮ้ย
Spider-Sense tingling.
Spider-Sense ทำงาน เฮ้ยหยุด
One more step and it's a load of web fluid sticking you to that wall.
Well, it's not the most romantic proposition I've ever had.
ฉันเอง <laughs> แบ็คแคท
Black Cat.
เอ้าแบ็คแคท
Oh, I'm so glad it's you.
Good to see you too, big boy, but you got a problem.
ดีใจที่ได้เจอนะ
Venom's got control of the Jumbotron in Times Square. He's been ranting for hours with a message for you.
แล้วมา ทำอะไรที่นี่เนี่ย
Venom's ugly face on that big screen? Now that's scary.
แป๊บนึง นะกินซาลาเปา แป๊บ
That's not all. Rhino's on a rampage over at Omnitech as well.
What is this, the bad guy Olympics? Look, Times Square's on the way to Omnitech. Let's find out what Venom's up to, and then we'll tackle Rhino.
<laughs> The Venom Marathon continues on the biggest TV in New York. We're shouting out to the whole big rotten apple here, people. <laughs>
Sad thing is, he'll probably get his own talk show for this.
So we've got this beautiful redhead. You know her. She's one of those famous bimbos. <laughs> We have decided that this poor little lassie has 24 hours to live. 24 hours! Oh, by the way, her name is Mary Jane Parker.
เหมือนกับท้าทายมาก
<laughs>
จะท้าทายแบบจะต่อยกันเลย
No. Mary Jane.
So, just in case someone,
หมายถึงเจน ไอแบบว่าเวนอมมัน จับไม่ได้เจน
I don't know who it could be, if any of you tight-wearing freaks out there want to save little Miss Fashion Model, then bring it on!
ไว้
Meanwhile, New Yorkers, the Venom Marathon will continue!
Listen, I realize what this means. Forget about helping me with Omnitech. I can handle Rhino.
อร่อย
Rhino by yourself? Thanks, Cat, but no thanks. Look, being Spider-Man has given me a lot and taken a lot away, but one thing never changes. My responsibility to use my powers for others before myself, no matter what the cost.
เราดูซิว่าเราจะทำ ไงต่อไป เพื่อ จะข้าม cutscene ได้เนี่ยผมก็อยากข้าม
There are innocent people at Omnitech, and they need our help right now.
cutscene นะแต่ไม่ได้ครับเราเพื่อ หาข้อสรุป
I won't let them down.
ได้
Then I'll stop Venom. And this time, it's for the last time.
เอาละแค่นั้นก็พอละ โอเคเดี๋ยวเราจะไปด่านต่อไปครับผมไปถึงบอสที่ชื่อว่าไลโน่ไปครับ แล้วแค่นั้นก็ขอจบคลิปเลยถึงตอนนั้นอ่ะ เพราะว่ามือเราไม่มากไปไปไปครับ เพื่อโหนเส้นใยมา
We're too late.
เราช้า ไปเขาออกไป
That makes two major technology heists in 2 days.
แล้ว อ่ะ
That leaves one question. Where's Rhino?
แล้วก็มาโดนข้างหลังแล้วก็เอื้อแคท เฮ้ย
Well, if it ain't Bug Boy!
นายเจอฉันแล้วสินะ
Uh-oh.
ผมไม่รู้แปลอะไรแต่รู้ว่ามันกำลังจะชนกูแล้ว
Oh boy, Spidey fans, Black Cat is out.
ไม่ ต้องห่วงฉันหลบ ได้
Rhino's looking to take Spidey down as well.
เฮ้ยมีชนด้วย
But fortunately for the web-slinger,
โอ้ยเกิดเพิ่มใจเย็นมีบั๊กจะไป
Rhino's only got a one-track mind.
ไหน มาเน่มาเน่
Whoa!
นั่นแหละพวก นั่นแหละวิ่ง
Oh.
นั่นแหละโดน อุ้ยโอ้โหโดนชนเต็มๆแหมพลาดเลย
What's the matter? Did you hurt your little tusky wusky?
นั่นแหละ
Toro! Toro!
นั่นแหละมา
Whoa!
เรียบร้อยครับไม่เป็นไรมันแค่หลอกล่อเฉย เฮ้ยมันโดนยากจัง หางไอ้เว้ย โอ้ยจะโดนจังเลย
Hey, did you get a charge out of that?
นั่นแหละดีมากดีมาก
Hey, that is expensive equipment.
เอาไป
Toro! Toro!
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามานั่นแหละ
Rhino Burger's coming up!
เรียบร้อยครับ แม้ไหนแม้มันจะยากไปหน่อยแต่ก็โอ เค
Hey, did you get a charge out of that?
เอาไป
Oh, ooh, that must have hurt.
เกือบไปแล้ว นั่นแหละดีมากดีมากไม่ใช่เรื่องยากเลย
Hey, that is expensive equipment.
เอาไป นั่นแหละอีกทีนิดเดียวเอง
Hey, did you get a charge out of that?
ไป โอ้ยเอามันโดนก่อนโอ้ยก็เลยตายฟรีอีบ้าเอ้ย อ่ะแถม นั่นแหละ เดี๋ยวก็จะตายแล้วทุกอย่างก็จะจบ เดี๋ยวเป็นตัวล่อให้ นั่นแหละ เรียบร้อยครับ เลือดเลยนิดเดียว ไป
Oh, are your ears ringing?
นี่แหละถีบด้านหลังจบแล้วครับ โอเค
Uh-oh, spider sense tingling.
เอ้ยต้องหาที่ซ่อน
Oh, the boys in blue again.
แล้วพวกตำรวจมา
Better hide.
โอเค ตรงเนี้ยโอ เค ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น
Best seat in the house.
เฮ้ยด็อกออกเหรอมันทำอะไรกันแน่นั่นน่ะ
Octavius, what's he doing here? Please, stand back, officers. Allow me. Doc Ock helping the police?
เออไม่
Maybe he was
โดนจับ โอ้
Ock's taking care of Rhino.
ออตเตเวียสทำอะไร สักอย่างแล้ว
Need to find out what happened to Black Cat.
ตอนที่มันเกิดอะไรขึ้น กับแบ็คแคทเมื่อปอเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ก่อน
This is a job for Peter Parker, not Spider-Man. Hey, wait! Cat!
เดี๋ยว
Cat, it's Peter.
เฮ้ยนี่เองปีเตอร์
Peter, gotta help me. They're not really paramedics.
โดนจับ อ้าว เฮ้ย เวนอม เอ้ยไม่ใช่เวนอม คาเนตกับออตเตเวียส มันมีลางสังหรณ์ไม่ชอบพาใจ เอาเป็นว่าก็แค่นี้ก่อนนะครับผม โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากคลิปนี้ แต่ก็เอาไปทีหลังก่อน โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะผม อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยครับผม สวัสดีครับ